โอเค เริ่มมาก็กด pause ไปก่อนเลย เพื่อไม่ให้มอนมาหลุดมา ตัวแรกที่ต้องวางก็คือ Flamethrower วางไว้ตรงเกือบกลางๆของของตรงแถวๆนี้ โอเค แล้วก็กดคูณสองรอมอนมาได้เลย ถ้าหากมีเงินพอแล้วก็ วาง ดี เจ Woman ต่อจาก Flamethrower เลยนะ แล้วตัวต่อไปที่จะวางก็คือ Dark Speakerman เอาไว้ตัว damage หลัก ส่วน ดี เจ Woman เอาไว้ boost นะฮะ แล้วก็ Flamethrower เอาไว้ต้นเกมบวก slow ด้วย ขั้นแรกที่ต้องทำเลยก็คืออัปเกรด ดี เจ หนึ่งขั้น โอเค อัปเกรด หลังจากนั้นนะขั้นต่อไปก็คืออัปเกรด Dark Speakerman ให้ตันเลยนะ โอเค Dark Speakerman ตันแล้ว พอ Dark Speakerman ตันแล้วหลังจากนั้นก็มาอัพ ดี เจ ให้เลเวลตันเลยนะ ตันแล้ว หลังจาก ดี เจ Woman แล้วก็ Dark Speakerman ตันหน้า แล้วก็ เอ เอฟ เค รอเงินพอที่จะวาง Dark เอ้ยไม่ใช่สิ Ultimate Speakerman โอเค ตอนนี้เงินเราก็มีพอแล้วนะ เราจะได้ชิลละ เอา Ultimate Speakerman ออกมาแล้วก็วางต่อท้าย Dark Speakerman หลังจากนั้นเราก็ขาย Dark Speakerman กับ Flamethrower เลยนะ แล้วทีนี้ก็อัปเกรดเจ้า Ultimate Speakerman ให้ Level Max โอเค ดาวที่สี่ ราคาแปดแสนเก้า อัพไป โอเค เราจะมาพูดถึงขั้นสุดท้ายนะที่ราคามันเจ็ดล้านห้าแสนใช่ ราคามันแพงมาก ซึ่งขั้นเนี่ย เราจะต้องรอให้ถึงเว็บยี่สิบห้านะ เราถึงจะอัพได้ เพราะเนี่ยถ้าเกิดเราฟาร์มตั้งแต่ wave เนี่ยยังไงมันก็ไม่พอ เราจึงจะต้องรอไปตีบอสเพื่อที่จะทำ damage นะ เราจะได้มีเงินพอที่จะอัปเกรด Ultimate Speakerman ตัวนี้ โอเค ตอนนี้บอสเอ่ออัปเกรด Control Speaker Titan ก็โผล่มาแล้ว นี่จะเป็นจังหวะดีที่เราจะทำเงิน โอมากาดโดน stun ละหนึ่งหน่วย ตัวนี้ใช้เงินเจ็ดล้านเจ็ดล้านห้านะ โอเค อัปเกรดไปเลย โอ้ เสียงดังเสียงดังเอ่อ Titan Speaker อัปเกรดที่เราเรียกออกมาเนี่ย เวลามันไปชนกับเจ้าบอสนะ เวลามันไปชนกับบอส มันก็จะทำ damage เยอะแยะ แล้วบอสก็จะหายไปเลย จะทำให้เราได้เงินเยอะมาก พอที่จะวางอัปเกรด Titan ที วี ใช่ดูนี่นะทุกคน ตอนบอสตาย เรียบร้อย เพราะว่าตายเราจะมีเงินพอละ แล้วเราก็วางไปเลยเรียบร้อย จี จี Easy ทีนี้ทุกคนก็สามารถปล่อยจอยแล้วนะ ปล่อยจอยเกมเลย ปล่อยให้ Titan ที วี มันไปสู้กับบอส G-Man ร่างยักษ์เลย โอเค ตัดมาตอนบอสใกล้จะตายแล้ว ตอนนี้เลือดบอสเจ็ดหก อ้าว โอเค แต่ก็ตายแล้วล่ะ